ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา <coughs> บอกวิธีนะครับ รักษาปลานะครับ3ประเภทนะครับผมปลา รักษาปลา3ประเภทนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ประเภทแรกก่อนนะครับ ประเภทแรกนะครับผมเป็น <coughs> ปลาที่แบบว่าถอดสีนะครับ การรักษาอาการเบื้องต้นของมันนะครับผม ก็คือ นอนใช้พานตัวเมียนะครับ พานตัวเมีย ก็เลี้ยงปกตินะพี่แต่แค่เอาไปนอนตัวเมียสักคืนหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วก็เช้ามาก็ ปลามันก็เป็นปกติแล้วครับ ถ้าเราเอาไปนอนตัวเมียสักคืนนะครับ เช้ามาอาการสีซีด อาการไม่ค่อยสู้ หรือ อาการแบบตกใจอะไรเงี้ยมันก็จะหายนะครับผม นะอย่างปลา2ตัวเนี้ย ผมเอานอนตัวเมียไปนะครับมันก็คึกนะครับ <coughs> คือมัน สีมันจะซีดก็คือแบบ ซีดไปเลยพี่คือไม่สู้ไม่อะไรเลยนะครับ มันก็ใช้นอนตัวเมียเอานะครับ ปลามันก็จะ ดึงประสิทธิภาพของมันนะครับแบบว่าให้กลับมาแบบกลับมาสู้กลับมาแผ่กลับมาอะไรนะครับผม ง่ายๆพี่ เห็นถามมาหลายคนนะครับ อันนี้ก็คือปลาที่ว่านอนตัวเมียนะครับ ส่วน ประเภทที่2ก็คือ ปลาที่ว่าเรากัดมาแล้ว <coughs> อันนี้ก็คือปลาที่เรากัดมาแล้วนะครับ หลายคนก็ถามผมนะพี่ ปลากัดไปแล้วเราสามารถเอามากัดต่อได้ไหม ถ้าเป็นพวกสายพนันหรือว่า พวกเซียนพวกที่เขากัดตามบ่อนครับเขาก็จะกัดแค่ ฟันเดียวนะกัดแค่ปากเดียวแล้วเขาก็ไม่กัดเลยนะครับ แต่ถ้าอย่างเรา ขำๆเล่นๆ ก็สามารถเอามากัดต่อได้ครับแต่คือว่าต้องพักเดือนหนึ่งนะครับผม กัด1ครั้งแล้วก็พัก1เดือน แต่ปลาเต็มที่มันกัดได้แค่ 2-3 ปากนะครับ ปากที่4มันอาจจะไม่มีฟันไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถามว่า ถ้าเกิดถามผมว่า ทำยังไงให้ปลามันมีฟัน ปลามันขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผม เช่นอุณหภูมิน้ำมันก็ทำให้ปลา เช่นอุณหภูมิขอโทษนะครับเช่นอุณหภูมิน้ำหรือสภาพอากาศมันก็ทำให้ปลาฟันลดได้นะครับ จะเป็นหน้าหนาวหน้าฝนมันก็ทำให้ปลาฟันลดได้นะครับผม อันนี้ก็การรักษาปลา ที่ว่ากัดมาแล้ว อย่างเช่นเรากัดมาแล้วใช่ไหม เราก็ใส่น้ำให้เขาประมาณนี้ ใส่น้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่น้ำคือว่าใส่น้ำแค่นี้เพราะว่าเขาจะได้ขึ้นมาหายใจถนัด เขาจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือ แค่สัก ประมาณนี้ เราก็ใส่เกลือไป แต่ถ้าเกิดกัดมาสมมุติว่าเมื่อกี้เพิ่งจะกัดมา แพ้หรือชนะ แล้วก็ใส่น้ำเขาแค่นี้ก่อนนะครับ ให้เขาพักสักวันหนึ่งวันหรือ2วัน แล้วเราค่อยมาใส่เกลือนะครับผม แต่ถ้าใส่ตอนนี้ ปลามันจะแสบนะครับ มันก็มีความรู้สึกเหมือนกับเรานี่แหละ แล้วก็อย่าเพิ่งใส่เกลือมันพักสักวัน2วันแล้วค่อยใส่เกลือนะครับผม สำหรับคนที่แบบว่า ชอบทรงมันชอบสไตล์มันกัด หรืออยากเก็บมันไว้ ก็ทำรักษาประมาณนี้ครับผม ข้างบน อันนี้คือปลาที่ป่วยเป็นท้องมารนะครับผม อันนี้ก็หายแล้ว เป็นท้องมาร หน้าเป็นฝ้า ลำตัวเป็นสีขาวเหมือนมีตัวอะไรมาเกาะ <coughs> ลักษณะการเป็นท้องมารก็คือ ท้องจะใหญ่ ตัวพอง เกล็ดพองเลยนะครับ เหมือนปลาปักเป้าเลยนะครับผม คือว่าพองโอกาสรอดนี่น้อยมากนะครับผม ใครที่รักษาหาได้ก็คือว่าดีนะครับผม อันนี้คือก็ผมรักษาหายได้แล้วนะครับ ก็คือดูนะครับ แต่ว่า อาการเขาก็ไม่ค่อยจะแบบเต็มร้อยนะครับผม อันนี้คือว่าสีซีดไปเลยนะครับ ลักษณะการดูปลาสีซีดนะครับ แบบว่าไม่สู้แล้ว คือว่า ดูจากลักษณะหัวเขานะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะ ก็คือว่าหัวเขาเนี่ย กลางหัวเขานะจะเป็นขีดเส้นสีขาวๆ ก็คือปลามันถอดแล้วนะครับ หรือว่ามันตกใจ นั่นแหละคือลักษณะปลาที่มันถอดสี สีมันจะถอดอย่างเช่นตัวนี้นะ สีมันจะถอดเลย คือเราจะเห็นเส้นกลางตัวเป็นสีขาวสีดำเลยนะครับ <coughs> คือปลามันตกใจนะครับผม ส่วนวิธีรักษาปลาเป็นท้องมารนะครับผม ของผมจะใส่น้ำแค่นี้ และงดให้อาหารเขา งดให้อาหารเขาสัก 3-4 วันนะครับ สาเหตุที่เกิดจากการเป็นท้องมารก็คือว่า สภาพอากาศและกินอาหารเยอะไม่ขี้ ไปกินลูกน้ำที่ตัวมันแข็งและขี้ไม่ออกนะครับผมมันจึงทำให้เป็นท้องมาร วิธีรักษาก็คือ ใส่น้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ใส่เกลือเหมือนเดิมพี่ ใส่เกลือ ประมาณนี้ ใส่เกลือดูอาการเขานะครับผม พอหลังจากเขา อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ผมก็จะใช้น้ำหมัก เนี่ยใส่ ผมจะใส่ประมาณนี้เลยนะ และงดให้อาหารเขานะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไม่รอดแล้วแหละแต่คือว่า ลองใส่น้ำหมักดู อาการมันดีขึ้น ตัวมันยุบลง มันหายนะครับผมอาการพวกนี้มันหายไปเลยนะครับ ตอนแรกผมก็พอปลามันเยอะผมขี้เกียจรักษาผมก็ทิ้ง ทีนี้ผมอยากมาทำให้เพื่อนๆดู บางทีเพื่อนๆถาม ก็วิธีรักษามันปลา3อาการนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำดูได้นะครับผม ช่วงนี้ปลามันก็ ป่วยเยอะนะครับด้วยสภาพอากาศน้ำ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักใบหูกวางใบกล้วยนะครับผม แล้วก็เกลือ ถ้าจะทำสีแบบนี้ <coughs> กลับไปดูที่คลิปนะครับผมมีวิธีบอกวิธีอยู่ ถ้าเกิดหมักปกติแล้วแบบคือทั่วไปอ่ะมันจะไม่ได้สีแบบนี้หรอกนะครับ มี ตะไคร่ด้วยนะอันนี้ แต่น้ำมันใสนะครับ บางคนที่ว่าเขามาซื้อปลาผมเขาก็ยังชอบเลย ก็ถามทำไงน้ำมันใสจัง ใบหูกวางนะครับผม บางทีเขาก็ขอน้ำผมไปนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาบอกเท่านี้นั่นแหละพี่ลองไปทำมันดูนะครับผม ใช้ได้ครับผมก็ใช้อยู่ คือใครอยากถามอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือคลิปมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยสนุกสนาน เดี๋ยว ผมจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้นะครับพี่ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ถือปลาแล้วปลายังไม่ถึง ตอนนี้ผมก็เริ่มไล่ตอบแชทแล้วนะครับ เฟซก็เข้าได้ปกติแล้ว ส่วนใครที่จะเอาปลาตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตัวละ60 บาท คือมีแต่ปลาพร้อมเลี้ยง ตอนนี้ก็เขาก็ให้โหลผมมาหลายใบนะครับ เกือบ20 ใบพี่ที่รู้จักการเลี้ยงปลาด้วยกันเขาให้โหลมา เพราะว่าเขาเห็นเรา เลี้ยงด้วยโหลพลาสติก ผมก็จะเริ่มคัดตัวที่ดีๆขึ้นโหลกระเบื้องแล้ว เพราะว่ามันจะได้ดูง่าย เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ ในคลิปต่อไป เพราะตอนนี้ผม ทำคลิป <coughs> เกี่ยวกับ การหมักปลานะครับผมที่ว่าผมลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งหรือว่าอาทิตย์นี้นะ ที่ผมลงไปนะ ความต่างของใบหูกวางและใบกล้วยนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ